สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ตอนนี้เล็กกำลังจะมาเพาะมะม่วงทองดำนะคะ เพาะจากเมล็ดนะคะ ก็มีวิธีการทำอยู่ให้มะม่วงขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ในช่วงร้อนๆหน้าร้อนนะคะ เรามีเทคนิควิธีการทำอยู่ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าทำยังไง อันนี้ก็คือเป็นน้ำในบัวนะคะ น้ำเปล่าเนาะที่ตักมานะคะ แล้ววิธีการเพาะของเล็กก็คือเล็กจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปละลายในน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อ แค่นี้นะคะ แล้วก็เทลงไป ในน้ำเพื่อเอาไป รด ถุง ที่เราใส่ดินไว้นะคะ เตรียมในการเพาะมะม่วงนะคะ เล็กทำสูตรนี้แล้วก็คือมะม่วงมันงอกดีนะคะ เราก็เอามารดเนาะเดี๋ยวรดลงไปเลย นี่นะคะก็ เตรียมดินกรอกใส่ถุงดำเรียบร้อย เลือกแบบว่าถุงที่ปากกว้างนะคะ มันจะใส่เม็ดของมะม่วงได้พอดีเลย ถ้าปากแคบก็คือเราจะต้องได้แกะเม็ดมะม่วง แต่ช่วงนี้ไม่ควรแกะนะคะ แกะเพื่อให้งอกไวอะค่ะ ตามที่สูตรที่เล็กเคยทำไว้เนาะ เดี๋ยวเอา ไอ้นี่มานั่งทำตรงนี้ เพราะว่าในช่วงนี้เนาะมันร้อนมากเลยค่ะ เล็กจึงเลือกที่จะทำสูตรนี้นะคะ ก็คือเราไม่แกะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเล็กเพาะมะม่วงยังไงให้มันติดเนาะ เดี๋ยวขอ เวลาใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เม็ดที่เหลืองๆที่เล็กวางไว้นะคะ ก็เป็น มะม่วงทองดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ เล็กจะเพาะทองดำไว้ทั้งหมด ก็คือเพาะจากเมล็ดต้นที่ยี่สิบกว่าปีที่แม่ปลูกไว้นะคะ นี่เนาะเดี๋ยว เอ่อ เอาถุงมาดีกว่า เมื่อวานเล็กปอกเปลือกใส่ ถังนะคะเดี๋ยวเอาถังมาก่อน รอแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งเวลาที่เราเพาะแบบนี้นะคะ มันจะมีแมลงวัน แมลงวันจะชอบมาตอมเนื้อมะม่วงนะ อันนี้เป็นมะม่วงทองดำที่มันแก่จัดสุกนะคะ แล้วก็ร่วงลงมา เดี๋ยวจะปอกให้ดู ก็คือเราจะ คือมันกินไม่ทันนะคะ ช่วงลมมา แต่ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกลมมาอย่างเงี้ยค่ะ มันแก่จัดอยู่ข้างบนเนาะ ก็ร่วงลงมาแบบนี้ละค่ะ เราเก็บไว้เพาะได้เลย มันสุกจัดมันก็จะมีดำๆนะคะ นี่ ก็ปกติแล้วจะเพาะแบบที่พ่อบอกเนาะที่เราตากเม็ด ไว้นะคะแล้วก็เอามีดจิ้มตรงนี้แล้วก็แกะ เม็ดข้างในออกมามันจะงอกไวแต่เล็กลองแล้วค่ะมะม่วง แต่เล็กลองทำแล้วนะคะมะม่วงอกร่องที่ทำไปก็คืองอกแค่ไม่กี่ต้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันร้อนมากเราจึงให้เอ่อเนี่ยค่ะเม็ดด้านนอกนะคะที่แข็งๆเนี่ย เนี่ยนะคะที่มีเปลือกหุ้มอยู่เนี่ย ให้มันครอบอยู่นะมันจะช่วย มันจะช่วยให้เม็ดข้างในไม่ร้อนจนเกินไปนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวมากนะ เราก็ให้ธรรมชาติดูแลกันก่อนนะคะคือถ้าเราแค่เอาวางไว้ถ้าใครเคยเพาะมะม่วงคือโยนไปอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมแค่โยนไปนะคะหรือมีความชื้นอย่างเงี้ยฝนตกลงมานะคะก็มันจะงอกนะ นะคะ ต้นของมะม่วงมันจะงอกออกมาเพราะฉะนั้นเล็กก็เลยทำสูตรนี้ อ่าเดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนนะคะขออีกลูกนึงเนี่ยเห็นไหมสวยมากๆลูกสมบูรณ์มากนะคะตัวนี้ก็คือเล็กรดด้วยปุ๋ยฟรีก็คือปุ๋ยเศษอาหารของเราที่เราเก็บไว้นะ ดูนะคะเดี๋ยวเล็กจะให้ดูโอ้โห นี่ค่ะแก้มมะม่วงสวยมากเลยดูนะคะ นี่คือทองดำหวานอร่อยมากคือกินแบบแก่จัดก็อร่อยกินสุกก็อร่อยนะคะเนื้อมันไม่เละ อันนี้ที่มันเละก็คือมันร่วงลงมานะคะ เห็นไหมคือสวยมากเลยค่ะเห็นไหม สวยมากๆเลย หลายคนนะคะจะถามว่ามัน มันไม่กลายพันธุ์หรออะไรอย่างนี้นะคะก็แม่เล็กก็ปลูกจากการเพาะเมล็ดนะคะ เล็กก็ปลูกทองดำจากการเพาะเมล็ดต้นนี้เหมือนกัน เนาะรสชาตินะคะสี ความหอมเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม คือเราดูแลดีนะคะ มันก็ไม่ไม่แบบไม่ไม่กลายพันธุ์เป็นพันธุ์อื่นนะก็เป็นทองดำก้นแหลมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใบก็สีเขียวเข้มเหมือนกัน รสชาติก็อร่อยนะคะก็คือถ้ามีเยอะเราก็เอามาไอ้นั่นเนาะเอามากวนอร่อยมากเลยนะคะได้แล้วเนาะ ได้แล้วเดี๋ยวมาทางนี้กัน อ่า นี่ค่ะ อืม ก็วางลงอย่างนี้เลยนะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาดินมากลบเนาะ กลบดินบางๆนะคะ ป้องกันแมลงวันมา กวน ไม่ต้องหนามากนะคะถ้าหนามากมันจะไม่งอก เหมือนปกติเราวางไว้เฉยๆขนาดวางไว้เอ่อเรา รดน้ำไปอย่างเงี้ยค่ะวางไว้ที่มีดินผสมหินนะคะมันก็ยังติดเลย ยังงอกเลยนะ นี่ค่ะแล้วก็จะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำ ใส่ลงไปปริมาณนิดเดียวนะคะเพราะว่าอันนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเพาะพันธุ์อยู่ ยังไม่ต้องการปุ๋ยมาก นี่ค่ะ ทองดำทั้งหมด นี่ จากนั้นมีแมลงวันนะคะ จากนั้นเราก็จะรดน้ำค่ะ เดี๋ยวจะย้ายไปเก็บ ในที่ ที่เป็นรำไรนะคะ หรือในร่มเลยนะ รดแล้วก็โผล่ขึ้นมาเหมือนเดิมไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่ดินเยอะ มันจะไม่งอกก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่จะให้ดูเป็นตัวอย่าง ส่วน เม็ดพวกนี้นะคะ เล็กก็เก็บไว้ อันนี้มัน คือมาทำไม่ทันทองดำเหมือนกันนะ เอาไปเป็นปุ๋ยนะคะ ส่วนพวกนี้เป็นเขียวเสวยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น มะม่วงอกร่องนะคะ เนี่ยดูก็ออก ก็จะมีพวกน้ำดอกไม้ เนี่ยค่ะที่เราเก็บสะสมไว้นะ เวลาเราขับรถผ่านไปทางไหน ถ้ามีเยอะๆนะคะ เราก็ อันนี้เม็ดอะไรไม่แน่ใจ ลิ้นจี่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็เก็บไว้เห็นอะไรก็เก็บไว้นะคะ เพราะว่าชอบเพาะ พันธุ์มากเนาะ เนี่ยเวลาเราไปเดินทางไกลๆนะคะ เราก็อย่าทิ้งเนาะ ที่เขาบอกว่าให้โยนไปในป่านะคะ มีความชื้นนะมันอาจจะงอกนะคะ เกิดเป็นต้นไม้ให้ร่มเงาให้ออกซิเจนกับโลกนะคะ เนี่ย ก็จะเก็บไว้แบบนี้แหละ แล้วก็ให้ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ มะม่วงที่เห็นอยู่นี้คือมะม่วงเบานะ แล้วก็อันนี้เป็นฟ้าทลายโจร มีเม็ดนะคะ ร่วงไป ส่วนตรงนี้เป็นหญ้า ก็ดึงออกจริงๆฟ้าทลายโจรเยอะนะคะ อันนี้คือเกิดจากความ แห้งแล้งมากนะคะ ท่านผู้ชมมีแต่ลม มีแต่ลมนะ คือ คือเรารดน้ำค่าน้ำบ้านเลยค่ะ แปดร้อย คือสูงมากนะคะ ท่านผู้ชมก็คือต้นไม้มันเยอะก็ใช้น้ำเยอะ เพราะว่าฝนมันไม่ตกเลยนะคะ ฝนไม่ตกเลยเนาะ เนี่ย เห็นไหม เราก็มารดน้ำ อันนี้เป็นฟ้าทลายโจร จะบอกว่าขมมาก ลองชิมดูแล้วนะคะ กินแบบอัดแคปซูลดีที่สุดเนาะ ลองดูแล้ว แบบขมจริงๆค่ะ ขมจริงๆขมมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะม่วงเบานะคะ เนี่ยได้มาจากใต้ เนี่ยค่ะ ก็จะวางไว้บนสังกะสีนะคะ ไม่งั้นน่ะ คือรากมันจะงอกลงด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ถ้ารากแบบแก้วลงลึกนะคะ อย่างลงลึกใส่ดินน่ะ เวลาเรายกออกไปอ่ะ เวลาที่เราย้ายไปปลูกมันจะตาย มันจะเฉานะคะ เพราะฉะนั้นเราวางไว้อย่าให้มันชอนชัยลงดิน เนาะ รากมันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล็กจะใช้ดินกลบ โผล่ขึ้นมาเยอะนะคะ เดี๋ยวเติมดิน ให้ ส่วนมากนะคะ ถ้าไม่รีบมากเล็กจะปลูก มะม่วงจากเมล็ดเลย มันแข็งแรงดีนะคะ บางทีเราบางทีเราเคยซื้อกิ่งพันธุ์มาน่ะ ตายไปเยอะมากเลยค่ะ แบบมันเหมือนมันโดนลมโยกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ดามนะคะ แล้วบางทีเราแบบ คือมัน มันเรียกว่ามัน ความแข็งแรงมันไม่สู้ที่มีรากแก้ว แล้วก็มะม่วงที่มันเป็นมะม่วงโบราณนะคะ เวลาเราเพาะจากเมล็ดอ่ะ มันจะไม่ค่อยกลายพันธุ์ แต่ถ้าเป็นมะม่วงแบบพันธุ์ใหม่ๆอ่ะ เขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์ อันนี้เล็กลองแล้วนะคะ ทองดำพวกอกร่องอย่างเงี้ย เราเพาะจากเมล็ด คือมันมีมะม่วงโบราณที่แม่ปลูกไว้อะค่ะ จากเมล็ดมันก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ลองดูนะมะม่วงเบา ได้มาเยอะอยู่นะคะ ก็ติดนี่แหละ มะม่วงเบาจะเป็นใบแบบนี้นะคะ ใบเล็กๆ สั้นๆ เวลาออกลูกมาดกมากเลยชอบนะคะ เห็นนะคะ เห็นเล็กยังไม่มีต้นจริงๆหรอก เพิ่งลองเพาะนะคะ แล้วก็มีกิ่งพันธุ์อยู่กิ่งหนึ่งซื้อมากิ่งละร้อยห้าสิบ กิ่งพันธุ์ปลูกลงไปแล้วนะคะ ก็ดูว่าจะรอดไหม จะถึงฝนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ปกติดีอยู่นะคะ แต่ว่าการแตกยอดอะไรก็ก็ไม่ได้มากมายนะคะ ก็เฝ้าดูอยู่ก็ไม่ได้ต่างมาก แตกยอดบ้างนะคะ ช่วงที่ได้ฝนนิดหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ มะม่วงเบาก็โตช้าเหมือนกันนะ อันนี้ปลูกจากเมล็ดลองดูนะคะ ลองดูเป็นแบบนี้แหละที่เล็กทำนี่แหละค่ะ ก็มาแบ่งปันเนาะ ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ บอกวิธีการไปด้วยว่าใส่แบบนี้เนาะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในการช่วยในการเพาะพันธุ์เมล็ดต่างๆนะคะ ชอบเพาะเมล็ดแบบเล็กนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ วิธีการนี้ลองดูค่ะ เล็กทำแล้วนะคะ มันงอกดีนะ ใส่ไม่เยอะนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยได้ดีมากนะคะ แล้วก็ใครยังไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เห็นไหมทางนู้นก็มีไว้นะคะนะเห็นไหม ใส่หกลิตรนะคะ ก็ไปทำนะคะ ท่านผู้ชมไปทำสูตรไม่มีหัวเชื้อก็มีนะ เล็กแชร์ลงไปแล้วและล่าสุดมีคนโพสต์มานะคะ แดงทุกขวดคือไม่มีหัวเชื้อนะคะ ท่านผู้ชม คือไปค้นหาวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ไม่มีหัวเชื้อ เราสามารถมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ทุกคน ถ้าเราทำด้วยความรักและความตั้งใจทดลองทำจนได้นะคะ บางคนทำแค่ครั้งเดียวก็ได้เลยค่ะ วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ไม่มีหัวเชื้อนะคะ เล็กลงไว้แล้วนะ ไปทำดูนะคะสำหรับเอามาบำรุงพืชผักในช่วงนี้นะคะ ปลูกผักกินเอง ปลูกต้นไม้บำรุงดอกไม้ต่างๆนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลองดูนะคะ เป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติที่เราทำเองได้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเล็กจะไปเพาะเมล็ดมะม่วงต่อนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ